ยอดนะคะ นะจะตัดต้นเลย แล้วก็เสียบลงไปบนหัวยอดเลย นะจะทดลองดูว่า นะ การเสียบ นะทำให้ ต้น นะ ติด เร็วไหมนะคะ แล้วก็ ตัดลงไปเลยผ่าลงไปเลย อืมผ่าแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็เอายอดใส่เข้าไปข้างในนะคะ อ่าเป็นการเสียบแบบนี้เลยนะคะ โอเค แล้วเราก็พันด้วย อ่า นี่เอาออกก่อน แล้วก็เราก็พันด้วย พลาสติกอย่าให้ อากาศเข้าไปข้างใน พันให้แน่นเลยนะคะ พันให้แน่นเลย ถ้าโดนฝนหรือว่าเป็นเชื้อราข้างในก็ มันจะไม่ติด โอเคพี่แม่ อันนี้เราเสียบยอดเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าเราก็ต้องป้องกันฝนตกนะคะด้วยการคลุมด้วยถุงพลาสติกนะถ้าโดนน้ำฝนเนี่ยยอดก็อาจจะเป็นเชื้อราหรือว่าเน่าได้นะคะก็จะต้องมีการคลุมยอดเอาไว้นะคะประมาณสองอาทิตย์เนื้อเยื่อก็จะผสานกันนะคะแล้วก็เราก็สามารถเปิดได้อันนี้เป็นการตัดต่อ ยอดมะม่วงเขียวเสวยบนต้นมะม่วงเบานะคะเพราะจะทำให้เขาเจริญเติบโตได้ดีกว่านะคะเราใช้เราใช้ต้นมะม่วงเบารากของมะม่วงเบานะคะอันนี้ก็ไว้เป็นความรู้เป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะคะ